สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางน้องเพลงพิมรดาสู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องเพลง โพสต์แบบนี้ ตัดพ้อชีวิตนี้มีแต่กรรม เกิดนี่อย่างขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับ ผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ทางน้องเพลงพิมรดานะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่นะครับ พี่น้องผ่านเฟซนะครับของทางน้องเพลงพิมรดาเนาะครับ ผมก็คือเป็นเฟซพิมรดาศรีวะอุไรเนาะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์เป็นข้อความนะครับ โพสต์แบบนี้ครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ โพสต์ว่า จังแมนมีหลายเรื่องให้ปวดหัวตาละมือว่าสั่นครับพี่น้อง ตะเรื่องงานกะพอแห้งละ เกิดมาชื่อ เพลงพิมรดาศรีวะอุไร จังแม่นยากสุยางว่าสั่นครับพี่น้อง เว้นกรรมหลายคักเนาะนะครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เป็นการโพสต์สตอรี่เนาะครับกะบ่ฮู้ว่าทางน้องเพลงเนาะครับ มีเรื่องราวอีหยังบ่สบายใจเนาะครับพี่น้องอ่าแต่ว่าจากการอ่านเบิ่งข้อความแล้วก็น่าสิเป็นเรื่องราวส่วนตัวนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าน้องเพลงว่าจังแม่นมีหลายเรื่องให้ปวดหัวแต่ละมื้อประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง แต่เรื่องงานกับพอแฮงแล้ว นั่นแสดงว่าเพิ่นก็มีเรื่องงานอยู่แล้วเนาะครับที่ต้องคิดหลายอย่างที่ปวดหัวอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องงาน แสดงว่าเรื่องที่โพสต์นี่น่าสิบ่แม่นเรื่องงานพี่น้องน่าสิเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละครับ แล้วก็ตัดพ้อชีวิตเนาะครับว่า เกิดมาซื้อเพลงพิมรดาศรีวะอุไรจังแม่นยากสุยางนะครับนะครับ ผมประมาณว่าเว้นกรรมหลายคักชีวิตนี้ชีวิตนี้มีแต่เวรมีแต่กรรมประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับก็อาจสิเมื่อยสิท้อหลายๆอย่างนั่นแหละครับพี่น้องน้องก็เลยออกมาโพสต์ออกมาระบายนะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เนาะครับ หลายๆท่านถึงกับงงถึงกับตกใจเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปกติกับบ่น้องก็สิโพสต์เรื่องงานเรื่องหยังไปนะครับ แต่นี่เป็นการแบบน่าสิเมื่อยนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็เลยตัดพ้อชีวิตนะครับ ชีวิตนี่คือมีแต่เวรแต่กรรมประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับก็บ่รู้ว่าเวรกรรมเรื่องหยังเนาะครับ แล้วก็บอกว่าแต่ละมื้อละเว้นนะครับถ้าแม่นภาษาวัยรุ่นก็แต่ละมื้อนะแต่ละวันแต่ละ day ประมาณนี้ครับพี่น้อง มีแต่เรื่องให้ปวดหัวนะครับ เรื่องงานก็หลายแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องให้เขามาให้ปวดหัวอีกประมาณนี้เนาะครับ เกิดมาชื่อเพลงพิมรดาศรีวะอุไรจังแม่นยากสุยาง มีแต่เวรแต่กรรมประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้ครับนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ